โอเคต้อนรับทุกคนสู่ Overhead ครับ วันนี้ Roblox ยายแปลกๆ Become Grandma อาม่าหน้าเข้ม weird-sus Grandma เดี๋ยวพี่โอจะซัด Grandma เนี่ยแหละ อะไรเนี่ย มีเสียงเพลงด้วย ติดเหลืองแน่ๆตู ได้รับเหรียญตา กลายเป็นโหมดยายและบทที่สองได้ถูกปล่อยมาโอเคพี่แหมมีโอเคพี่ด้วย อะไรวะ มีตะกร้า นี่ ยุยงให้ซื้อ แล้วเดี๋ยวเพลงแบบนี้พี่โอก็ติดเหลืองดิวะ เอาล่ะ ไม่เป็นไร เหลืองก็เหลือง อะไรอะโหมดฝันร้ายต้องมีหนึ่งชนะ เอ่อ ไปนี่ไหม นี่ดีกว่าไป โอเค เรากำลังจะ เดี๋ยวนะ แล้วปิดเพลงไงวะเนี่ย นี่คืออะไร สถิติเหรียญชนะมองไม่เห็นเป็นคุณยายใหม่ อะไรวะเนี่ย โอ้โห แม่ พอไอคอนตอนโหลดนี่ดูเป็นคุณยายที่ไม่มีพิษไม่มีภัย อ้าว เหลือตู่คนเดียวซะละ อะไรวะเนี่ย และนี่คืออาม่าหน้าเข้มใน Roblox ไอ้ยะเก้านอ วัตถุประสงค์กระหายน้ำความหิว พลังงานมี status บอกด้วยนะครับ กด วี เอ็กซ์ สี่เหลี่ยมเพื่อปลดล็อกเมาส์ วี เอ็กซ์ คืออะไรวะ หวัดดี ทำไมอาม่าเธอดูใจดีล่ะ ก็ดูเป็นยายแก่ที่ไม่มีพิษไม่มีภัย นั่นใคร นั่นใคร อะไรยะ เอาล่ะทุกคนกำลังอยู่กับ Overhead นะครับ แล้วก็พี่โอก็กลับมาในแมปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ อะไรนำคุณมาที่นี่ลูกสาวของฉัน เอ่อ Mom I have to go on a business ฉันจะต้องเดินต้องไปในการเดินทางธุรกิจ ก็คือเราเป็นลูก จะฝากลูกไว้กับอาม่า เนี่ยหลานม่ามาแล้วเนี่ย เอ่อ พวกเขาล้มเหลวในชั้นเรียนก็คือโง่นั่นเอง หัวเราะไม่ต้องห่วงเรื่องนั้น เดี๋ยวอาม่าจะกินตับแกเอง พูดไปเล่น นี่มันเก้าโมงเช้า อย่าเพิ่งทำอะไรโจ่งขึ้นมาม่า รอกลางคืนก่อน เก้าโมงไม่มีอะไร ลงไปข้างล่าง โอเค ภารกิจคือลงไปข้างล่าง เปิดสิหืมหืมหืมอ๋อ ประตูอย่างนี้ โอเค ลงไปข้างล่าง รูปใครวะเนี่ย อาม่าสาวๆเลยเนี่ย ไม่ใช่มั้ง อ๋อ วิ่งได้ กด เอาสวัสดีฮะม่า เครื่องกำเนิดไฟฟ้าเติม แล้วทำไมบ้านอาม่าเนี่ยมีไอ้หน้ากาก jump scare นี่ด้วยวะ นี่ไง generator เติม คุณต้องมีกระป๋องแก๊สอีกอะหากระป๋องแก๊สก่อน ล็อกอีก พระเจ้า นี่ไปไม่ได้อาม่า ป๋องแก๊สอยู่ไหน ป๋องแก๊ส เอ้ย นี่นี่อะไรวะ นี่ป่ะ นี่ไง โป๊ะเชะ เรียบร้อย ใช่ไหม จำเป็นต้องมีกระป๋องแก๊สวะ คืออะไรวะ แล้วกด กดหนึ่ง กดหนึ่งอย่างนี้ได้ปะ อ่าได้ละเติมเต็มเรียบร้อยโอเค ให้ยายยา ให้ยายยาให้ยายยายสิปะโถเอ้ย โอ้โหภาษา Roblox นี่ยา หวัดดีครับอาม่า ผมเอายาให้อาม่าเขมือบซะ กินยาท่านอาม่านะ โอเค คุณไม่มียาอะไรเนี่ยอ๋อต้องกดนี้ด้วย เดี๋ยวปุ๊บปุ๊บอ่ะโอเค ต้องกดใช้มันด้วยโอเคโอเคโอเคขอโทษที โอเค คุณสามารถ อ่าตอนนี้คุณสามารถดูทีวีได้ตอนนี้แต่ให้แน่ใจว่าคุณเรียนหลังจากนั้นฉันจะไปนอน โอเคโอเคผมจะดูทีวีครับมา เอ่อแล้วรีโมทอ่ะ มารีโมท รีโมทอยู่ไหนอ่ะมันแปลกนะทำไมคุณ คุณย่าถึงนอนใต้บันไดเพราะคุณย่าเป็นแฮร์รี่พอตเตอร์ไง เดี๋ยว อะไรเนี่ยเปิดทีวีโดยใช้รีโมทโอเคเปิดทีวีซะ ยาบางชนิดทำให้อะไรเนี่ย ตัวเล็กมากเลยอะแล้วใครจะอ่านทันวะเนี่ยเอาสักอย่างแล้วกัน ยาบางชนิดเป็นพิษ ทำให้สูญเสียอะไรสักอย่างหนึ่ง อ่านไม่ออกวะ แล้วอาม่านอนใต้บันไดด้วยก็คือนั่นห้องนอนม่าใช่ปะ สัญลักษณ์อันตรายนี้ได้แก่ตาแดง อ๋ออาการก็คือจะมีตาแดงแล้วก็อาละวาดทุบหัวพวกเขาในผนังก็คือเอาหัวโขกศีรษะนั่นเองแล้วก็มีการกระทำแปลกๆเปิดไม่ได้ ได้ยินข่าวล่าสุดก็ได้ยินแล้วล่ะโอเค ล็อก ไปชั้นบนที่ ไปชั้นบนไปที่ห้องนอนโอเคไปครับห้องนอน ห้องนอนเราห้องไหนเอ่อห้องนั้นหรือเปล่าเปิดอยู่เดี๋ยวลองเปิดนี่กันเปิดอันนี้เปิดไม่ได้โอเค อันนี้ก็เปิดไม่ได้ล็อกนี่คือห้องนอนเราใช่ไหมเนี่ย โอ้ห้องนอนมีเตียงหกฟุตสองเตียงเพื่อ แล้วไงต่อ อันนี้กลายเป็นร่องหนด้วยด้วยอ่ะนอนนอนนอน อะไรวะเนี่ย อะไรไปทำการบ้าน ลุกขึ้นลุกขึ้น โอเค ไปทำการบ้านไปทำการบ้านเดี๋ยวแล้วการบ้านอยู่ไหนวะ การบ้านอยู่ไหนอะโอ๊ยอะไรเนี่ย อะไรวะ คือไม่ทำการบ้านก็คอหักเหรอ คืออะไรเนี่ย โอ้อาม่าใจร้ายว่ะ อาม่าใจร้ายมากอะ อาม่าโหดมากอะคือคนไม่ทำการบ้าน ก็หักคอเลยเหรอ อาม่าใจร้ายกับหลานมากเอาใหม่ดิ ทุกคนไปเล่นด้วยกันเถอะ เดี๋ยวก่อน เอ่อผู้เล่นศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่อันนี้ก็ได้ ขออีกทีแล้วกัน เฮ้ยกดผิด มา อาม่าเฟียสมากตอนนี้ สุดติ่ง เล่นคนเดียวแล้ว อาม่าเล่นอะไรของอาม่าวะเนี่ยแล้วการบ้านอยู่ไหนก็ไม่รู้ด้วยดิ อาม่ากินยาไปแล้วอาม่าคลั่ง เพราะยาทำให้อาม่าคลั่ง โอเค ทุกคนกำลังอยู่กับพี่โอใน Overhead นะครับ ข้ามได้ไหมเนี่ย คุณไม่มีแก้วน้ำก็ใครจะใช้แก้วน้ำล่ะตัวเอง เดี๋ยวก่อน โอเค skip ได้ไหมอะ skip ข้ามแล้วกัน ข้ามเนื้อเรื่องเลยแล้วกันเข้าใจละเมื่อกี้ ก่อนอื่นต้องยังไงนะอ่าโอเคเราตื่นมาปุ๊บ อ่าเปิดประตูอ่าเปิดประตูลงไปข้างล่างโอเคเข้าใจได้เดี๋ยวก่อนนะขอเช็คแป๊บนึง คือทำการบ้านตรงไหนวะเดี๋ยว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  ทำงานที่บ้านทำงานที่บ้านทำงานที่บ้าน อันนี้คือโต๊ะคอมซึ่งไม่เกี่ยวกับ ที่ทำการบ้าน ชั้นบนสามารถเข้าได้ห้องเดียวโอเค ตรงนี้อาม่านั่งอยู่ ตรงนั้นห้องครัว เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ เปิดไม่ได้โอเคแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวขอลองดูก่อนใจเย็นอันนี้ห้องครัวไม่มีอะไร ต้อง ต้องพยายามศึกษาก่อน อ่ะอาม่าอยู่นู่นแสดงว่าห้องมีแค่นี้ อ่ะโอเคเครื่องกำเนิดไฟฟ้าเติมก่อนอาม่าจะดู Netflix ได้ โอเคปึ๊บเติม โป๊ะเชะได้ละเรียบร้อย ไงต่อนะ ให้ยายยาเอายาให้อาม่าปึ๊บให้ยายยาเอายาให้ยายโอเค ปึ๊บ อ่ะอาม่า กินยาแล้วไปนอนซะ ปึ๊บอ่ะประมาณนี้ ดูทีวีได้ โอเคอาม่าไปนอนซะผมจะดูทีวี ปึ๊บ ไปนอนยังอ่ะไปละอาม่านอนใต้บันไดเป็นห้องใต้บันได โอเค เอ่อ อย่างที่บอกยายเป็นแฮร์รี่พอตเตอร์นะครับนอนใต้บันได ทีนี้เราก็เปิดทีวีโดยใช้รีโมท พี่โอปกติที่บ้านจะเปิดทีวีโดยใช้ ด้ามไม้กวาด เอาละยาอันตราย เป็นคำเตือนของหมอ โปรดจะกินยานี่นะ สายไปแล้วล่ะ เพิ่งให้อาม่าซดไปเต็มลำเลยตอนนี้ เอาละเดี๋ยวอาม่าจะตาแดง อาม่าจะกระตือรือร้นที่จะลงโทษเรา ยานี้อันตรายนะครับ คนจะกระตือรือร้นเอาหัวโขกกำแพงเล่นด้วย บ้าบอที่สุดเอาละได้ยินข่าวแล้วล่าสุดได้ยินแล้วยังไงต่อ ครับรู้เรื่องรู้เรื่องครับคุณหมอ จากนั้นวัตถุประสงค์ไปนอน <coughs> ไปห้องนอนครับตอนนี้ ปึ๊บ <coughs> ต้องปิดประตูก่อนนะ ถ้าจะนอนต้องปิดประตูเดี๋ยวนะน้ำแข็งเพื่อแช่คุณยายคืออะไรวะ อ๋อนี่เหรอน้ำแข็งปิดก่อน โอเค อะไร ไปทำการบ้าน การบ้านไหนอะ การบ้านตรงไหนวะ เออเออนางทำการบ้าน โอเค ทำการบ้าน ผมทำการบ้านอยู่ครับยาย คุณยายทำการบ้านอยู่ อย่าเพิ่งดุ อย่าเพิ่งดุ เออ คุณยายคลั่งแล้วเนี่ย ตรวจสอบ ตรวจสอบ มา คุณยายมาตรวจการบ้าน อ่า ยายไปละ ได้มายี่สิบสี่ว่ะ โอเค อะไรเนี่ย ห้า อะไร answer แกนมา โอเค ให้ทำการบ้านก่อนที่อาม่าจะตื่น sleep โอเค นอน eat to be full โอเค study when grandma come โอเค fuel the generator for electricity drink water to be โอเค เข้าใจ ภารกิจหลักๆก็กินอาหารด้วย แล้วก็คอยเติมไฟ แล้วก็เขาเรียกไง คอยกินน้ำด้วย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเค ไปละ ตอนนี้มีอะไร ตอนนี้หิวหิวหิว อาหารอยู่ข้างล่างอ่ะ เอาชีวิตรอดในคืนนี้ เอานะ อาหารอยู่ในครัวนี่ ในครัวนี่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  อาหารอยู่ในครัวครับ กินน้ำก่อน ปึ๊บ โอเค กระหายน้ำ ปิ๊งป่อง ทำครัวได้ไหม ปรุงอาหาร เดี๋ยวก่อน ตอนนี้หิวแล้ว หิวแล้ว เดี๋ยว เดี๋ยวใจเย็น ปุ๊บ อ่ะ ตาย อะไรวะเนี่ย โอ้โห ตายเลย หิวตาย ไม่ต้องถึงมืออาม่า เอาล่ะ เข้าใจละ เดี๋ยวรอบหน้าพี่โอใหม่ ตายแล้ว อาม่าไม่ต้อง อาม่าไม่ต้องมาซ้ำ ตายแล้วครับ เรียบร้อย เดี๋ยวไว้พี่โอใหม่นะครับ คลิปนี้ประมาณนี้ก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe พี่โอด้วย และนี่คืออาม่าขาโหด ไปแล้วครับ สวัสดีครับ